สาวๆ X เสื่อมตอนไหนบ้างคะ X เสื่อมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดกับผู้หญิงในวัย 40 อัพขึ้นไปวัยอย่างเรานั่นเองนะคะ เพราะอะไร เพราะฮอร์โมนของเราเนี่ยลดน้อยลงทำให้น้ำหล่อลื่นนะคะ ลดลงเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นอาการที่เราเรียกว่าหอยแห้งนั่นเอง หอยแห้งนั่นเอง เวลาออกรบเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บเนาะ หรือบางคนเนี่ยผนังมดลูกหย่อนคล้อย หรือว่าที่เราเรียกว่าน้องสาวหลวมนั่นเองนะคะกิจกรรมนะคะ ก็จะมีลมออกเสียงแบบนี้ทุกคนฟัง ใช่ไหมใช่ไหม และอีกสาเหตุนะคะที่ทำให้ X เสื่อมนั่นก็คือความเครียด ความกังวลใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยชอบสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะทำให้ X เสื่อมได้ หรือบางคนเนาะมีโรคประจำตัวที่จะต้องทานยาปฏิชีวนะบางชนิดนะคะ นั่นก็ทำให้ X เสื่อมได้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญสำคัญกว่าเลยก็คือคู่รักไม่เร้าใจมากพอนั่นเองนะคะ อันนี้แนะนำว่าให้เปลี่ยนคู่ค่ะ ให้เปลี่ยนคู่ค่ะ เฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่นค่ะ ที่เมย์อยากจะแนะนำนะคะ ที่สุดเลยนั่นก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Inner One นะคะ Inner One นะคะ ผลิตนะคะที่ประเทศสิงคโปร์วิจัยที่ประเทศอเมริกานะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100%นะคะ ไม่มีสารตกค้างในร่างกายสามารถทานได้ตลอดชีวิตนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เลยช่วยอะไรบ้าง ช่วยปรับฮอร์โมนให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยสมดุลมากขึ้นนะคะ น้องสาวของเราก็จะมีน้ำหล่อลื่นนะคะ และก็ไม่หลวมฟิตกระชับมากขึ้นค่ะ อยากจะแนะนำนะคะ ให้สาวๆวัย 30-40 อัพขึ้นไป ที่รู้สึกแบบนี้ตามที่เมย์ได้พูดไว้นะคะ อยากให้มาทดลองกันนะคะ อยากให้เปิดใจมาลอง ที่สำคัญชวนแฟนชวนสามีมากระชับมิตรด้วยการดื่มเอเนวันด้วยกันนะคะ แล้วจะบอกว่าไม่เกิน1กล่องค่ะ X ของคุณจะกลับมาแน่นอน ขอบคุณค่ะ